ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งมาแล้ว มาเล่นตู้ผลไม้ สูตรนี้ก็จะเล่นสูตรสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญ ได้ไปแล้วสองครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สามถ้าได้ก็จะลงให้ดูนะครับ ก็จะกด เจ็ดเจ็ด ส้ม แตงโม แล้วก็แอปเปิลนะครับ ก็จะกด บาร์ห้าครั้ง หมากเจ็ดครั้ง บาร์อีกห้าครั้ง แล้วก็ดาวเจ็ดครั้งนะครับ จะได้ไหมครั้งที่สาม ติดตามดู ถ้าได้ก็จะลงให้ดู ไม่ได้ก็จะหา เล่นตัวใหม่ ถ้าครั้งที่สามได้ก็จะลงให้ดูนะครับ ได้แล้วสองครั้งนะครับ สูตรนี้ ต้องได้สามครั้ง ครับบาร์ห้าสิบมาแล้ว สูตรสี่เหรียญนะครับ สูตรน้อยเหรียญ ครับ ก็จะกด เจ็ดเจ็ด ส้ม แตงโม แอปเปิ้ลนะครับ กดบาร์ห้า หมากเจ็ด บาร์ห้า กดดาวเจ็ด ครับ จะลองดู ลุ้นดู จะได้ไหม แอปเปิลนะครับ ได้ห้า ได้ห้าเหรียญนะครับ ได้กำไร ได้กำไรหนึ่งเหรียญนะครับ ได้กำไรหนึ่งเหรียญ ก็จะลองอีกครั้งนะครับ จะได้ไหม นี่ก็ได้ลงให้ดูนะครับ ครั้งที่สามได้ ครับ ก็จะลงให้ดู จะลองซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ไหม เพราะว่าบาร์ห้าสิบมันไม่นาน หยอดสี่เหรียญได้ห้าเหรียญ ได้กำไรหนึ่งเหรียญนะครับ ครั้งแรกได้หนึ่ง หนึ่งร้อยครั้งที่สองได้ร้อยห้าสิบ ครั้งที่สามได้ห้าสิบนะครับ ยังไม่ขาดทุน ครับสูตรนี้สี่เหรียญไม่เยอะเหรียญไม่เยอะ หยอดดูครั้งที่สองต่อเนื่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลงให้ดูแล้ว สูตรคอมเมนต์มา ไม่ได้ก็เลยไม่ลงให้ดูนะครับที่คอมเมนต์มา บาร์ห้าสิบนะครับ ห้าสิบมาแล้วนะครับ ครั้งที่สองจะได้ไหม เจ็ดเจ็ด ส้ม แตงโม แอปเปิ้ล บาร์ห้า หมากห้าหมาก หมากเจ็ด บาร์ห้า ดาวเจ็ด ครับมาดูลุ้นดูครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง พลาดไปนะครับไปขึ้นดาว หยอดต่อเนื่องไม่ได้ ครับ หยอดต่อเนื่องไม่ได้ หยอด ครั้งที่สามไม่ต่อเนื่องได้กำไรสิบ ครับ ก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกดถูกใจไว้ รอดู สูตรต่อไปครับผม